อ๋อ รอเมียครับ
นี่ วันนี้เราไปเที่ยวจันทบุรี เดี๋ยวเปิดช่องก่อนสวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family ทริปเรานี่มีกันแน่บอกมือหน่อยค่ะ บอกมือหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็แวะปั๊มอยู่ มาได้ครึ่งทางยัง ยังเนาะ เออ
ยัง
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จันทบุรีที่รีอะไรนะ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์อะไรนะ
เดี๋ยว จิตนาวา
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 โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย นี่ สมาชิก มีคนขับคนขับ นี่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 บอกมือบอกมือหน่อยโอเคโอเค ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ ที่พักถึงแล้ว แล้วเราต้องนอนตรงไหนเนี่ย มีงี้ด้วยนะ ก็นั่งตรงนี้ นี่บรรยากาศอืม โอเค กับข้าว
กินเลยนาง
อืมอ่ะกินเลยแกงส้ม รีวิวรีวิวกับข้าวก่อน อันนี้อะไรวะเนี่ยผัด อะไรไม่รู้ผักหวาน
ผักหวาน อันนี้มั่งหมูชะมวง
หมูชะมวง ไข่ไก่
ปูผงกะหรี่
ปูผงกะหรี่ ยังมาไม่ครบ พาไปดูห้อง
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
นี่ เนี่ยตัวอะไรเนี่ย รีวิวรีวิวนิดหน่อย นี่ นี่ไหนดู โอ้โหมาอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยอ่ะ ก็ไม่ได้วิวว้าวเลยสิ
อันนั้นมาเราไปนอนห้องริมนู้นตรงนี้เต็มหมด
อืม
ตองอ่อนตองอ่อน นี่
ห้องแรกเลย ภูตองอ่อน ไหนดูดีเฮ้ย เดี๋ยวไปนอนเลยตรงเนี้ย นี่ป่ะ
อ๋อโอ้ยโอ้ย
เอ้ย ไหนดูซิห้อง
โอ้ยแอร์เย็นสบาย
เขาเปิดไว้แล้วเหรอ ไม่ถอดนะรองเท้า
มันจะขอเรา
นี่ ก็ประมาณนี้แหละเนาะห้อง คืนนึง ห้องน้ำ โอเค อืม นี่นี่ ทานอาหารตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ที่เล่น เหรอ ติดนาวา
ม่วงเหลืองนี่ไง ตามแพ
ใช่ไหม ใช่เนาะ
แทนเออแทน
เออ อ่าเปิด
มีชื่อบอก
โอ้ว้าว
เฮ้ยลินมาอยู่ด้วยกันได้แหละ
เออนักคิดมานอนนี่ ให้นักคิดนอนนู่น
แต่เขาจองกันนู้นไว้แล้ว
เออ
ไม่น่าเนี่ยมันไม่บอกว่าห้องมันใหญ่ขนาดนี้นอนห้าคนก็ได้
อืม ใช่ อยู่ด้วยกันก็ได้ อืม โอเค ดูที่นอน ก็ดีนะ
ว้า ตังแล้ว
<laughs> ไปเตรียมตัวลงแพกันแล้ว นี่ เร็วๆ นี่ โบกมือหน่อยข้างหน้าโบกมือหน่อย
โบกมือหน่อย YouTube YouTube ยูทูบเบอร์
โบกมือหน่อย
เร็ว
<laughs> ยัง ไหนอ่ะ โอ้ อ่ะไปก่อนไปลงก่อนไปลงก่อน
โอ้ยจะเก็บสะพานของที่จะอัด อ่าโดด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  ยาวไปยาวไป โอ้ยขอขอเข้ากล้องกับคนสวยหน่อยบอก
เห็นเหยี่ยวว่ะเห็นเหยี่ยวว่ะ
มหานิยมอยู่ที่มหานิยม มหานิยมอยู่ที่มหานิยมคืนนี้ใครอยากอมขอเสียงหน่อยครับ
เอ้ย โอ้โหเยอะเลยสนุก มีมาขายแบบนี้ด้วย
ขายเขาขาย
เหรอ
ขายคนที่ไม่ได้เอาขึ้นมา
อ๋อคนไม่รู้อะเนาะ
แพงไง
ใช่ อ้าวอ้าว
เรามีเด็กเอ้ยบอกมือหน่อยป้า พายเรือ อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยสนุก เย้ อะไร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  จับบอกนะ
โอเค มื้อเย็น มื้อเย็น เรามากินมื้อเย็นกัน นี่นี่
นี่นี่เจ้าภาพใหญ่บอก
นี่นี่เจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่ โอ้ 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 วางก่อนเขาเลยนะโอ
เจ้าภาพ้ต้องบอกต้อง
หัวโต๊ะอ่ะ
ให้แม่นั่งไหมล่ะ เดี๋ยวแม่นั่งให้ก็ได้
ไม่เอานั่งนี่แหละ
โอเค นี่อาหารวันนี้ บุฟเฟ่ไม่อั้น
สีไม่สวยเลย
นี่ เออ นี่ โอเค สมาชิก สมาชิก อ่ะ กินได้เลย อ่ะ มาเริ่มกินกัน ปู เอ้ย กุ้ง แต่มีคนแกะปูให้ เนี่ย ตัวใหญ่ๆเงี้ย แกะไม่ค่อยได้ แล้วก็แกะกุ้งกันก่อน มีคนแกะปูให้ งั้นไม่ได้กิน พอ แกะไม่เป็น นี่น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
เออต้องดูแลน้องด้วย
อืม
ก็น้อง
ปูเอาว่ากระดอง
กินกุ้ง กินกุ้ง
เอาไหมกระดอง
กระดองไหม
พอชอบมันมันเนี่ย
ความสนุกเริ่มแล้ว ถ่ายเหรอ
ใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ ไหม พี่จะขอสัญญา จะรัก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จนชีพมา
เย้ ใหญ่
คนนี้มันชื่อไม่อาหอย หน้าตาสดใสแต่มีหัวใจไว้แค่เดียว ออกจากที่ไหนไม่มีทางจบแค่คนเดียว เอาละคืนนี้มีจะตุ้มเล็กแน่เชียว
เอามามอง ไม่รอดไม่รอดเลยเอามอง สวัสดีเช้าวันใหม่ กินอาหารเช้ากัน เดินทางเดิน แดดแรง ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึง อุ้ยน้ำขึ้น อาหารเช้า หลายอย่าง สมาชิกเราเตรียมตัวกลับ ปิดคลิปนี้ด้วยการ นี่ดูคนขับรถก่อน นี
เคลิ้มตั้ง่แต่เมื่อคืน
เริ่มขนาดนี้อยู่ อ่ะ bye bye หน่อย bye bye ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวคลิปทริปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตาม โอเค bye